เมื่อวานนี้ช่วงประมาณบ่ายสามได้เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มที่อำเภอคอนบุรีทำให้สวนทุเรียนพังเสียหายนับสิบสิบต้นค่ะ เมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะคะได้เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มหลายพื้นที่ของอำเภอคอนบุรีโดยเฉพาะที่บ้านซับระวิงหมู่ที่สองตำบลลำเพียกได้ส่งผลกระทบกับสวนทุเรียนของเกษตรกรที่นี่ค่ะซึ่งนายธินกรเลือดทหารอายุ สิบแปด ปีได้พาทีมข่าวไปดูสวนทุเรียนของคุณตาสุนทรยายเครือวันที่ปลูกทุเรียนเอาไว้กว่า สองร้อยยี่สิบ ต้น หนึ่งในนั้นนะคะก็เป็นจำนวนทุเรียนที่มีอายุประมาณ แปด ปีกำลังออกดอกติดผลให้ผลประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ต้นส่วนที่เหลือก็เป็นต้นทุเรียนที่ปลูกมาได้เข้าปีที่สี่แล้ว และพบว่ามีทุเรียนต้นใหญ่ที่กำลังติดผลหักโค่นเสียหายนับสิบสิบต้นทุเรียนต้นเล็กหักโค่นอีกจำนวนหนึ่งแล้วก็ยังมีผลไม้ชนิดอื่นๆอย่างอะโวคาโดลำไยและขนุนเสียหายอีกรวมประมาณ สี่สิบ ต้น แต่ที่เสียใจก็คือต้นทุเรียนที่กำลังออกดอกติดผลเต็มต้นกำลังจะติดผลกันอยู่แล้วแต่ดันมาโดนพายุพัดถล่มพังเสียหายไป สามสิบถึงสี่สิบ ต้นถ้าคิดเป็นมูลค่าก็เสียหายต้นละประมาณหลักหมื่นบาทถูกพายุพัดไปซึ่งก็หมายความว่าเงินที่ควรจะได้รับก็หายวับไปกับตา แล้วก็ยังพบว่ามีรายงานผลกระทบจากเหตุพายุฤดูร้อนในพื้นที่ตำบลลำเพียกก็โดนอีกหลายหมู่บ้านซึ่งในวันนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ได้เร่งออกไปสำรวจความเสียหายไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนประชาชนรวมถึงผลผลิตทางการเกษตรเพื่อที่จะหาทางช่วยเหลือต่อไปค่ะ